สมมุติค่ะบางคนที่ตอนนี้เขาทำงานอยู่ในในทุกๆวันอ่ะเขารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะเป้าหมายเขาอ่ะมันไม่ มันไม่เชื่อมโยงกับองค์กรเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะรู้สึกหมดไฟรู้สึกไม่ happy อย่างเงี้ยค่ะพี่นุ้ยอยากจะแนะนำยังไงเบื้องต้นก่อนดีคะ
เออนุ้ยเองเป็นคนหนึ่งเนาะที่เคยรู้สึกแบบหมดไฟเนาะเพราะอาจจะไม่ใช่ว่าเราไม่มีเป้าหมายเนาะแต่เป้าหมายมันอาจจะไม่ชัดเจนว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร
อืม อืม
มากกว่า
อืม
เราก็ใช้ชีวิตทุกวันเนาะทำงานเลี้ยงชีพไปมันก็เป็นเป้าหมายว่าเออทำงานให้สำเร็จทำงานให้ได้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
อืม
แต่จริงๆแล้วลึกๆเราต้องตอบเราว่าสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์กับเรายังไงก่อน
อ
มันถึงจะเป็นเป้าหมายในชีวิตได้เนาะเพราะว่าชีวิตของแต่ละคนเราต้องการไม่เหมือนกัน
ืม อ่า
เรามาทำงานเนี่ยเรามาเพื่อที่จะเลี้ยงชีพเราได้เนาะแต่ในขณะเดียวกันเรามีเป้าหมายชีวิตที่ไม่เหมือนกัน
อืม อ่า
นึกว่า จุดแรกเลยเราต้องเข้าใจตัวเราเองก่อนว่าเรามีเป้าหมายชีวิตอะไร แล้วมันถึงจะซอยย่อยออกมาว่าเป้าหมายแต่ละเป้าหมายที่ทำคืออะไร
อืม
เช่นมิติของเรื่องของชีวิตมิติในเรื่องของงานแล้วมิติในเรื่องของงานเนี่ย
อืม
ถึงจะเอามาผนวกหรือเอามาเชื่อมโยงกับเป้าหมายขององค์กร
อืม